อ่ะสามสี่
ก็นี่เจ้าของนะครับเจ้าของ
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านกาแฟสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียครับผม ครับ
อันนี้ทำ อันนี้นึกยังไงถึงให้ช่างมาย้าย
อ๋อ ตอนนี้เราได้สร้าง กิโลรับซื้อไม้ยูคาไม้เบญจพรรณที่แปดหลังนะครับหมู่เก้าบ้านปล้องทองพัฒนานะครับตำบลกุฎีอำเภอเมืองกำแพงเพชร อันนี้
กำแพงเพชร
ครับผม ที่หมู่เก้าตำบลกุฎีนะครับ
เรียกว่าเราจะรับซื้อไม้แหละ
อ่าเราจะรับซื้อไม้เผอิญเผอิญเลย
อ่า เผอิญเลยเรียกแค่แซงแงมาถ่ายนะครับก็
เผอิญเลย <laughs> อ่า
ก็จะมาคอลแลบด้วย
เรา ครับ
นะครับอันนี้ช่อง YouTube พี่ชื่อช่องอะไร
เลขาบอมครับ
เลขาบอมนะครับฝากไปกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับก็อันนี้จุดประสงค์ของพี่จะไปทำอะไร
ครับผม อืม คือเราสร้างตาช่างไว้มีงบประมาณอยู่สามแสนห้าเราสร้างไว้แล้วสามแสนห้าตอนนี้งบหมดครับ
ครับ
งบหมดก็เลยกลับมา
ก็งบ ไม่น่าเชื่องบหมดนะ
ฮะ <laughs> ก็เลยกลับมาดูที่บ้านแล้วอ้าวบังเอิญมีร้านกาแฟอยู่ที่บ้านพอดีเลยนะครับซึ่งห่างจากหน้างานที่เราจะเอาไปอยู่สามกิโลเมตร ก็เลย
อ่า
ศึกษาดูว่าเขาจะเอาไปยังไงโดยที่ เราไม่ต้องไปสร้างใหม่นะครับเรามีวัสดุอยู่แล้วเราสร้างไว้แล้ว
เรียกเรียกว่าเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินอีกว่างั้นเอานี้แหละไปทำ
สามแสน ใช่ใช่ครับ ใช่เอาที่มีเอาเอาตัวเนี้ยไปเป็นออฟฟิศเลยครับเอาร้านกาแฟนี้ไปเป็นออฟฟิศ
นะครับ ก็เลยเรียกแค่แซงแงะมาถ่ายให้ดูว่าวิธีการยกย้ายบ้านแบบนี้
ครับ
ทำยังไง
ใช่ครับ
นี่นะครับไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับช่องผมแหละนะครับก็เป็นช่องที่ทำงานเกี่ยวกับบ้านนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับก็ไม่ได้ออกมาง่ายๆนะพี่นะ
ครับผม ครับ ครับ
ออกมาหมายความว่าไงพื้นที่มันไม่เท่ากัน
อ่าตอนนี้ตอนแรกพื้นที่ตรงนี้จะติดต้นต้นไม้ต้นมะม่วงนะครับ
นะครับ อ่าตัดออก
แต่ก่อนแต่ก่อนหลังนี้จะ ชนบ้านไอ้ชนต้นไม้แล้วก็ข้างบนชนสายไฟซึ่งซึ่งเราก็มีแมคโครแต่ไม่สามารถทำงานได้เราไม่สามารถที่จะยกมันได้เพราะมันติดสายไฟเราก็เราก็เลยให้ช่างเนี่ยครับ
อ่า มาเลื่อน
มาเลื่อนออก
มาเลื่อนแล้วทีนี้ช่างต้องยกย้ายให้เราด้วย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะยกย้ายยังไงก็แล้วกัน
เดี๋ยวมีตั้งแต่ ตั้งแต่ยกแล้วก็เลื่อนออกมาด้านหน้าแล้วก็จะยกขึ้นเทรลเลอร์เทรลเลอร์ยาวๆเลยนะครับสิบสองเมตร
อ่า
ขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็เอาขึ้นเทรลเลอร์ไปเต็มถนนนี่เลย
วิ่งไปเลย
วิ่งไปเลยสามกิโลเหมือนเหมือน
แล้วทำยังไงแล้วคนอื่นไม่ต้องวิ่งแล้ว
เหมือนแห่นาคปิดถนนไปเลยครับ
โอเคนะครับก็
ปิดถนนประมาณ หนึ่งชั่วโมง
โอเค
แล้วก็เหมือนแห่นาคไปเลย
ขออันนี้ขอเขา
เราเรา ครับขอเขา
ขอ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 ใช้ทาง
อ่า ใช่ขอใช้ทางประมาณหนึ่งชั่วโมง
เอ๊ะ
แล้วก็พอไปถึงหน้างานปุ๊บเราก็จะยก วิธียกลงเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะยกลงยังไง
อ่าไปดูพร้อมๆกันก็แล้วกัน
อ่าจนจนกระทั่งติดตั้งเสร็จนะครับ
อ่าโอเคครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิป ย้ายร้านกาแฟนะครับ ขนาด เก้าคูณหก นะครับ ซึ่งตอนนี้ร้านกาแฟก็ตั้งอยู่ที่หน้าตลาดบรรโพนะครับ เราจะย้ายไปประมาณ สามกิโลนะครับ โดยขึ้นเทรลเลอร์ แล้วก็ใช้รอกยกนะครับ แล้วก็ย้ายไปทั้งทั้งหลังเลยนะครับ โดยที่ไม่ถอดประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ขนาดกว้างอยู่ หน้ากว้างอยู่หกเมตรนะครับ แล้วก็ความยาว ความยาวอยู่เก้าเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ให้ช่างนะครับ ช่างที่รับดีดบ้านนะครับ มายกนะครับ เขาก็จะ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ถอดเพจนะครับ แล้วก็ยกให้ขาลอยแล้วนะครับ ตอนนี้ขาทุกขานะครับ ก็ถอดออกจากแผ่นเพจเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ใช้รอกสามขานะครับ รอกสามขาเอามาติดตั้ง แล้วก็ยก ยกให้ขาของเสาของร้านกาแฟนะครับ ลอยขึ้นมา แล้วก็ใช้ roller นะครับ เป็นการลูกกลิ้งนะครับ ช่างเขาก็จะกลิ้งยกขึ้นมาแล้วก็จะกลิ้งมาพร้อมๆกันนะครับ โดยใช้เหล็กแป๊บหน้าสองนี่นะครับ นี่ใช้เหล็กแป๊บหน้าสองนี่เป็นลูก roller นะครับ เป็นราง แล้วก็จะเลื่อนออกไปที่ถนนนู่นนะครับ เพื่อจะเอาไปขึ้นรถเทรลเลอร์อีกทีนะครับ ที่ตั้งลูก roller เฉียงอย่างนี้เพราะว่าเราเลื่อนทางหน้าตรงไม่ได้นะครับ ทางหน้าตรงจะติดต้นไม้นะครับ ข้างหน้าต้น ข้างหน้าร้านกาแฟจะมีต้นไม้นะครับ ไม่สามารถที่จะเลื่อนมาด้านหน้าโดยตรงได้ เลยต้องเลื่อนออกมาเฉียงๆก่อนนะครับ เพื่อหลบต้นไม้ต้นนี้นะครับ จะหลบต้นไม้แล้วก็ป้ายนี้นะครับ เราจะเลื่อนเฉียงมาทาง สี่สิบห้า องศาตามลูก roller นี่นะครับตอนนี้ช่างเขาก็ติดตั้งรอกไว้กับเสาทุกต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเสาทั้งหมดเก้าต้นนะครับ จะเป็นรอกสามขา รอกทุกตัวนี่ก็จะ ดึงให้ เสาร้านกาแฟนะครับลอยขึ้นมา แล้วก็กลิ้งมาตามลูกโรลเลอร์ เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดที่เป็นเสากลางนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถที่จะตั้งรอกได้นะครับ เราก็ต้อง ยอมเสียแผ่นพื้นนะครับ เพื่อเปิด เพื่อเปิดให้ ขาตั้งนะครับ ไป ยืนกับพื้นปูนข้างล่างให้ได้นะครับ โดยที่เรายอมเสียแผ่นพื้นไปหนึ่งแผ่นนะครับ เพื่อจะตั้งรอกตัวนี้แล้วก็ยกเสา ยกเสาตัวนี้นะครับลอยขึ้น เพื่อให้มันเคลื่อนตัวได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกลางร้านนะครับอ๋อกลางร้านก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ สรุปแล้ว เสาทุกต้นนี่จะต้องยกขึ้นทุกทุกเสาด้วยรอกนะครับ รอกตัวนี้ก็จะยกเสาของต้น ต้นนี้นะครับ จะมีอีกหนึ่งต้น นี่นะครับ ให้ต้นนี้ลอยจากพื้น ตัวนี้จะอยู่กลางห้องห้องกาแฟเลยนะครับ ก็ต้องยอม ตัดแผ่นพื้นนะครับ เพื่อจะวางรอกนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งเสานะครับ แล้วตัวนี้เป็นเสากลาง ของภายนอกร้านนะครับ ดูด้านหน้า นี่นะครับเขาจะติดตั้งรอกทุกเสาเลยนะครับ เพื่อให้ เสาทุกเสาลอยขึ้นมาจากพื้น ขั้นตอนนี้นะครับ ช่างก็ได้ทำการใช้รอกนะครับ ดึงอาคารเพื่อให้มา พ้น สายไฟข้างบนหัวนี่นะครับ ต้องดึงตัวอาคารให้ หลุดจากสายไฟนะครับ ก่อนที่จะยก ขึ้นเทรลเลอร์นะครับ โดยการใช้รอกนะครับ ดึง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ พอดึงแล้วตัวอาคารก็จะเลื่อนตามโรลเลอร์นี่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนการ ยก ตัวบ้านให้ลอยนะครับ ตอนนี้เสาก็ลอยขึ้นมาหนึ่งเมตรแล้วนะครับ ช่างเขาจะมีระดับ ระดับไว้ระดับไว้ดึงรอกเพื่อให้ยกเท่าๆกันนะครับ ทุกเสาเก้าต้นจะจะต้องยกระดับต้องเท่ากันนะครับ ตัวบ้านถึงจะไม่บิดแล้วก็ ผนังจะไม่แตกร้าวนะครับ ให้ยกพร้อมๆกัน ตอนนี้เสาทั้งหมดก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง เก้าต้นนะครับ ช่างเขาได้ติด ติดตั้งลอกไว้ดึงเสาเก้าต้นนะครับ ตอนนี้ก็ ลอยขึ้น ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ รถเทรลเลอร์เราจะสูงอยู่เมตรยี่สิบนะครับต้องทำให้สูงกว่าเมตรยี่สิบให้ได้นะครับ ช่างเขาจะมีระดับทุกต้นนะครับ เวลา เวลาดึงขึ้นจะได้รู้ว่า ต้นไหนขึ้นกี่เซนนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างล่างนะครับโอ้ตอนนี้ลอยแล้วครับ ยืนด้วยขาลอกอย่างเดียวตอนนี้ ขาเสาขาเสาคือลอยขึ้นจากพื้นไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนที่ยกได้ระดับแล้วนะครับตอนนี้เรายกขึ้นมาอยู่เมตรยี่สิบนะครับ เพื่อให้เทรลเลอร์เสียบเข้ามานะครับ ตอนนี้เทรลเลอร์ก็ มาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีหน่วยกู้ภัยนะครับมาช่วยบริการโบกรถนะครับ เห็นนะครับเทรลเลอร์มาแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการถอยเทรลเลอร์เข้ามาเสียบแล้วนะครับ เทรลเลอร์ low bed นะครับ สูงอยู่เมตรยี่สิบนะครับตอนนี้ หาง low bed ก็ได้ เสียบเข้ามาใต้ถุนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังทำการเช็คนะครับว่า จะได้ center ไหมนะครับ ตอนนี้ low bed นะครับเสียบมาก็ประมาณ เจ็ดเมตรแล้วนะครับ เหลืออีก เหลือพื้นที่อีกประมาณสามเมตร ตอนนี้หัวลาก low bed นะครับก็ได้เสียบเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวอาคารเราก็ นั่งอยู่บนพื้น low bed เรียบร้อยเดี๋ยวกำลังจะเอาลอกลงนะครับถ้าลอกลงปุ๊บ แล้ว คานของ อาคารนะครับก็จะมานั่งบน หลัง low bed นี้นะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลัง ลงลอกนะครับให้ เหล็ก คานนะครับมานั่งอยู่บนเทรลเลอร์นะครับ นะครับค่อยๆลงนะครับ ตอนนี้ทุก คานก็ได้มานั่งอยู่บนเทรลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เวลาเคลื่อนแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้รถก็ทำการเคลื่อนตัวแล้วนะครับ ออกจากที่ตั้ง เพื่อจะไปอีกที่หนึ่งสามกิโลนะครับระยะทางสามกิโลเมตร นี่รถก็ต้องตีโค้งเยอะนะครับมีรถอพปร มีรถอพปรกู้ภัยนะครับมาโบกรถให้นะครับตอนนี้ หกเมตรนะครับเต็มถนนนะครับ ต้องเบรกต้องเบรกรถให้ ได้นะครับ ตอนนี้เต็มถนนหกเมตรนะครับก็ต้องขอความ อนุเคราะห์นะครับสำหรับรถที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็ ต้องคอยระวังด้วยนะครับ
เออ
มีกู้ภัยกู้ชีพนะครับนำทาง แล้วก็คอยให้สัญญาณจราจรนะครับ เดี๋ยวเราเราเราเบรกตรงนี้กัน
เออ
ตรงนี้มีป้าย สูงประมาณหกเมตรไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยว ใกล้เคียงนะ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายนิดนึงอ่ะผ่านผ่านผ่านมามามาผ่าน ผ่านผ่านผ่าน อ่ะตรงมาตรงมา ดูทางนู้นหน่อยดูเสาต้นนู้นหน่อย เต็มถนนเลยนะครับหกเมตร โอเคโอเค ตอนนี้เราก็ได้เคลื่อนตัวมาเป็นระยะทางอยู่ ห้าร้อยเมตรแล้วนะครับโดยมี กู้ภัย จุดคนทีนะครับ ให้ ให้การบริการนะครับ ปิดหัวปิดท้ายนะครับแล้วก็ ดูแลความปลอดภัยนะครับ ได้ระยะทางห้าร้อยเมตรแล้วนะครับตอนนี้ เราต้องการอยู่สามโลนะครับสามกิโลเมตร ตอนนี้นะครับเราก็เคลื่อนตัวมาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทางสามกิโลเมตรนะครับ เทรลเลอร์ก็เข้ามาในสถานที่ ที่ทำตาชั่งกิโลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่นะครับ ไอ้ปูนที่เราเทไว้นะครับ เราจะมาตั้งไว้บนที่เราเทปูนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตาชั่งนะครับแล้วก็ ร้านกาแฟก็จะเป็นออฟฟิศในตัวนะครับโดยที่เราไม่ต้อง มาสร้างใหม่นะครับ เอาของที่ไม่ได้ใช้ที่หน้าบ้านนะครับ ย้ายมาตั้งเลยจะได้ไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ อีกนิดอีกนิด ถอยอีกนิด อ๋อ โอเค
ได้ป่ะไหวป่ะ
หลังจากที่เราได้ทำงานกันมาสี่วันนะครับวันนี้จะเป็น รุ่งเช้าของวันที่สี่ตั้งแต่เราเริ่มทำงานกันเลยนะครับ มาถึงหน้างานแล้ว วิธีย้ายเข้านะครับมันก็ต้องทำรางอย่างนี้นะครับ ทำรางเหมือนรางรถไฟ เพื่อให้โรลเลอร์นะครับกลิ้งไปตามรางที่เราตั้งไว้นะครับ ในที่นี้เราก็จะใช้ เหล็ก เหล็กกลม สองนิ้วนะครับ เป็นตัวรางรถไฟ วางไว้ทุก ไว้ทุกไว้ทุกแนวขานะครับ เพื่อให้ ลูกโรลเลอร์นะครับลูกโรลเลอร์มานั่งอยู่บนรางนี้นะครับ ลูกลูกโรลเลอร์ในที่นี้ก็จะเป็น เหล็กกลมสองนิ้วเช่นกันนะครับ เราก็จะใช้ เหล็กกลมนะครับมาตัดท่อนละเมตรนะครับ แล้วก็รองไว้ที่ แผ่นเพจใต้ขา ให้มันเป็นลูกโรลเลอร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ อาศัยแรงดึงจากรอกนะครับ พอแผ่นเพจ นั่งอยู่บน โรลเลอร์ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ที่ไม่รองเพราะว่ามันเป็นมันเป็นพื้นปูนแล้วนะครับมันไม่มีความยุบ ลูกโรลเลอร์กลิ้งง่ายก็เลยไม่ได้ลองราง ตำแหน่งที่เราจะ ลากไปนู่นนะครับ ตรงขา ตรงเสานู่นนะครับ อีกประมาณสิบเมตรนะครับ ที่เราจะต้องลากไป แต่พอขึ้นปูนอย่างนี้แล้วลากง่ายแล้วนะครับ วิธีวิธีลากก็คือนี่ ใช้ลอกนะครับ ใช้ลอกเกี่ยวกับเชือกนะครับ เอาเชือกมาพันที่ ขานะครับ ถ้าตัวเดียวไม่ไปก็ต้องผูกสองตัวนะครับ เสาตัวนี้กับเสาตัวนู้นนะครับ แล้วก็ เอาลอกนะครับ เป็นตัวดึง แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับ เป็นเสา เป็นเสา เป็นเสาตึงไว้นะครับ เพื่อ เพื่อให้ลอกไม่ดิ้นนะครับ เพื่อให้มีกำลังดึง ก็เอาเหล็กตอกเลยนะครับ เหล็กตอกลงไปในดินนะครับ เพื่อให้เป็นเสาเมน แล้วก็ ใส่ลอกเข้ามา พอลอกดึงปุ๊บ พอดึงตัวอาคารก็จะ เข้ามาหาเรานะครับ แล้วก็หาตำแหน่ง ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการย้ายบ้าน ภายในสี่วันนะครับ โดยใช้ ลอกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ